โอไฮโอโกไซมัสสวัสดีครับนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ สำหรับบล็อกนี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็เป็นชั่วโมงที่2นะครับที่เราจะต่อกันเรื่องตัวอักษรฮิรากานะนะครับตัวอักษรฮิรากานะนะครับเซนเซบอกในชั่วโมงที่แล้วนะครับว่าตัวอักษรฮิรากานะนะครับมีทั้งหมด 46 ตัวนะครับแล้วเราต้องจำทั้งหมด 46 ตัวในบล็อกนี้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเซนเซให้การบ้านไปนะครับแถวอะแถวคะแล้วก็แถวซะใช่ไหมครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทวนกันก่อนนะครับว่าตัวอักษรฮิรากานะนะครับ46 ตัวมีตัวอะไรบ้างนะครับให้นักศึกษานะครับ ท่องตามเซนเซไปเลยนะครับอะ อิ อุ เอ โอ คะ คิ คุเค โค ซะ ซิ ซุ เซ โซ ทะ ชิ ซึเทโท นะ นิ นุ เน โน ฮะ ฮิ ฮุ เฮ โฮ มะ มิ มุ เม โม ยะ ยุ โย ละ ลิ ลุ เล โล วะ โว นะครับนี่คือทั้งหมด 46 ตัวนะครับที่นักศึกษานะครับต้องจำนะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับชั่วโมงที่แล้วเซนเซให้เราไป อะไรครับไปคัดตัวอักษรฮิรากานะนะครับแถวอะแถวคะแถวซะนะครับแถวอะมีอะไรบ้างนะครับมาทวนกันก่อนอะอิอุเอโอใช่ไหมครับต่อมาแถวคะนะครับคะคิคุเคโคนะครับแถวต่อมาแถวซะนะครับซะซิซุเซโซ ฮานี่คือ3แถวที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะครับในคาบที่แล้วนะครับต่อมาชั่วโมงนี้นะครับเซนเซก็จะให้เราไปอีก2แถวนะครับ2แถวนะ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับให้เพิ่มไปอีก2แถวนะครับอะคะซะต่อไปแถวทะนะครับทะชิซึเทโทนะครับ ทะชิซึเทโท นะครับแถวทะนะครับอย่าลืม คัดแล้วก็มาส่งเซนเซด้วยนะครับต่อมาอีกแถวหนึ่งนะครับแถวสุดท้ายนะครับแถวนะนะครับนะนินุเนโน นะนินุเนโนอย่าลืมนะครับตัวละ1หน้ากระดาษนะครับแถว อะไรครับแถวทะแล้วก็แถวนะนะครับทะก็จะมีทะชิซึเทะทะนะครับแล้วก็นะนินุเนโนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเซนเซก็ได้ฝากงานไว้นะครับใน คลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับทำแล้วก็เก็บรวบรวมเดี๋ยวรอมาส่งทีเดียวก็ได้นะครับสำหรับนักศึกษานะครับสำหรับ วันนี้นะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับในการสนทนาในภาษาญี่ปุ่นนะครับวันนี้ครั้งที่แล้วเซนเซให้คำทักทายไปใช่ไหมครับโอไฮโอโกไซมัสนะครับมาทวนกันก่อนนะครับครั้งที่แล้วโอไฮโอโกไซมัสนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับโอไฮโอโกไซมัสนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีตอนเที่ยงนะครับคอนนิจิวะ คอนนิจิวะสวัสดีตอนเที่ยงนะครับสวัสดีตอนเย็นนะครับคมบังวะ คมบังวะสวัสดีตอนเย็นนะครับ ต่อมานะครับขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอาริกาโต อาริกาโตนะครับนี่คือคำขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นนะครับพูด สำหรับคนที่มีอายุเท่ากันนะครับอาริกาโตเฉยๆนะครับแต่ถ้าเราพูดกับอาจารย์พูดกับเซนเซหรือพูดกับคนที่มีอาวุโสมากกว่าเราเราใช้อาริกาโตโกไซมัสนะครับอย่าลืมเติมโกไซมัสนะครับข้างหลังนะครับอาริกาโตโกไซมัสนะครับสำหรับคำขอโทษในภาษาญี่ปุ่นพูดว่าซุมิมาเซน ซุมิมาเซนนะครับแปลว่าขอโทษนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับโกเมนนาไซ โกเมนนาไซโกเมนนาไซก็แปลว่าขอโทษเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับเซนเซอธิบายไปแล้วว่าซุมิมาเซนกับโกเมนนาไซใช้ต่างกันยังไงนะครับซุมิมาเซนคือขอโทษแบบไหนครับแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือเป็นการขอร้องก็ได้นะครับที่ไม่ได้ทำความเสียหายแก่ผู้อื่นแต่ โกเมนาไซ เราทำความเสียหายให้เกิดกับคนอื่นนะครับทำให้คนอื่นบาดเจ็บนะครับก็ใช้โกเมนาไซนะครับอย่าลืมนะครับแต่ถ้าเรากลัวพลาดนะครับพูดทั้งสองก็ได้นะครับซุมิมาเซนหรือโกเมนาไซก็ใช้ได้ทั้งสองเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับครั้งที่แล้วเราก็ได้ไปโออิชิโออิชิเราก็รู้นะครับว่า อร่อยนะครับโออิชิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอร่อยนะครับโออิชิบางคนรู้นะครับว่าโออิชิแต่ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรนะครับแล้วก็สวยในภาษาญี่ปุ่นพูดว่าคิเร คิเรนะครับสวยนะครับแปลว่าสวยนะครับไม่ใช่คิเรในภาษาไทยนะครับแปลว่าคิเรไม่ใช่นะครับคิเรแปลว่าสวยนะครับในภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อีกคำหนึ่งนะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับคาวาอิใช่ไหมครับคาวาอิคาวาอิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าน่ารักนะครับคาวาอิแปลว่า น่ารักนะครับอย่าลืม มาทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะครับแล้วก็การบ้านนะครับที่เซนเซได้ให้ไว้นะครับอย่าลืม ทำมาส่งด้วยนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็จะ ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะมาเรียนในแถวถัดไปนะครับในแถวถัดไปนะครับตอนนี้เราถึงแถวนะนะครับอะคาซะตานะนะครับ5แถวแล้วนะครับเรามาครึ่งทางแล้วนะครับ5แถว46ตัวจำแป๊บเดียวนะครับถ้านักศึกษานะครับจำ46ตัวนี้ได้นะครับต่อไปนะครับ ก็แค่ฝึกอ่านนะครับแล้วก็เซนเซก็จะสอนเรื่องการควบเสียงนะครับการควบเสียงแล้วก็เสียงสะกดนะครับเสียงขุ่นแล้วก็เสียงครึ่งขุ่นนะครับ เมื่อเราได้ครบแล้วนะครับเราก็จะสามารถอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ปกติเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ไว้เจอกันใน ชั่วโมงต่อไปใน EP 3 นะครับสำหรับ EP 2 ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมทำการบ้านมาส่งนะครับสยโยนาราไว้เจอกันครับมาไตมาชอ